มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง LIVE พบกันเป็นประจำเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทางเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com YouTube daradaily official และสดๆ True ID ช่อง ID Station นะคะ เรียกว่าวันนี้มีข่าวหลากหลายแนวมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมกันถึงหน้าจอ เริ่มกันที่พี่ป้องณวัฒน์ที่ล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านหรูราคา 22 ล้านให้ชมเป็นขวัญตา แววๆมาว่าตั้งใจจะใช้เป็นเรือนหอซะด้วยส่วนสาวสวยแซมมี่เคาวเวลล์ยอมรับเข้าวงการเป็นสายมูเต็มตัวแล้ว หลังบินตรงไปรำบวงสรวงใหญ่ประจำปีที่จังหวัดนครพนม และฟลุ้คณธัชที่เพิ่งจะทุบกระปุกเปิดธุรกิจใหม่เป็นคาเฟ่สุดเก๋สไตล์มินิมอลแถวพัฒนาการตัดใหม่ พร้อมอัปเดตอาการโควิด และเรื่องราวที่น่ายินดีของนางเอกสาวแพทริเซีย หลังถูกแฟนไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษที่อายุห่างกัน 14 ปีขอแต่งงาน เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับดีแล้วก็คือก็ถือว่าช่วงแรกๆที่เปิดมาก็โอเคนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปดูแบบทุกวันขนาดนั้นแต่ก็ที่บ้านช่วยดูให้อยู่อะไรเงี้ยอ๋อก็มีครับ ก็มีทั้งติทั้งชมเราก็อะไรที่ติเราก็เอากลับมาแก้ไขอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์เปิดร้านกาแฟมาก่อนแล้วก็ช่วงแรกๆอาจจะยังแบบว่ามีทำผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับคำติชมครับอาจจะมีเรื่องของการทำแบบผิดพลาดนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ที่แบบว่าบางทีพอช่วงแรกๆแบบ คนเยอะแล้วออเดอร์อาจจะ run ผิดพลาดอะไรนิดนึงอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบพอออเดอร์เยอะๆแล้วแบบด้วยความที่ ก็ช่วงนั้นเราก็ทำเองด้วยแล้วก็จะมีน้องบาริสต้าที่เขาแบบอาจจะยังไม่ได้ชินมือกับการชงเมนูสูตรของทางเราอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบลนๆนิดนึงพอเจอแบบคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับผมก็ได้ลองทำครับเพราะว่าส่วนตัวเราก็ได้ไปเรียนคือเขามาสอนที่ร้านแหละเขาก็จะสอนการใช้เครื่องสอน วิธีสอนสูตรอะไรต่างๆเราก็มีโอกาสได้ทำแล้วก็ได้ชงบ้างช่วงแรกๆแต่หลังๆมาก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปชงเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับโชคดีที่ว่าไม่มีอาการอะไรเยอะเพราะว่า เมื่อวานไปหาคุณหมอคุณหมอก็ถามว่ามีอาการอะไรไหมเราช่วงที่10วันที่ผ่านมาเราก็แบบ มีแค่เป็นแบบเหมือนเป็นหวัด มีน้ำมูกแล้วก็มีเสมหะนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับอย่างอื่นจะไม่ค่อยมีไม่มีไข้ไม่ได้ไอคุณหมอก็บอกว่าอาจจะด้วยความที่เราฉีดวัคซีนมาแล้ว5เข็มอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ก็โชคดีไปอะไรเงี้ยก็มีช่วงที่แบบ10วันที่ผ่านมาอย่างวันที่ตรวจเจอคือวันนั้นคือเราจะต้องออกไปทำงานเนาะ จริงๆมี2งานในวันนั้นแล้วก็แบบตอนเช้าก่อนที่จะ แต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยเราตื่นมาเราก็ตรวจกันทุกเช้าอยู่แล้วแล้วพอดีว่าเช้านั้นตื่นมาตรวจแล้วมันเจอ2ขีดพอดีก็เลยแบบต้อง cancel งานกระทันหันแล้วก็ งานในช่วง week ที่ 10 วันหลังจากที่ติดเนี่ยมันก็จะมีส่วนมากจะเป็นแบบ fitting แล้วก็งานเวิร์กช็อปอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ยังถือว่าไม่ได้กระทบกับงานถ่ายทำเท่าไหร่เพราะว่าเราก็รู้สึกผิดนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่อยากเลื่อนงานเพราะบางทีเขาอาจจะเตรียมงานมาแล้วแล้วเราแบบมากระทบกับอันนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังถือว่าโอเคที่แบบไม่ได้เลื่อนอะไรเยอะมากเท่าไหร่ครับตัวหลังตรวจเจอก็วันแรกเหมือนจะมีอาการแบบแค่เป็นเวียนหัวปวดหัวแล้วก็มีน้ำมูกเฉยๆครับแต่หลังจากนั้นก็ชิลๆเลยอ่ะฟุกก็เหมือนกับ ไม่มีอาการอะไรแต่ว่าเราก็กักตัวเป็น Home Isolation แยกตัวจากที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
แต่ส่วนตัวเขาเองไม่เจออาการลองโควิดใช่ไหมเพราะนักแสดงบางคนพอหายแล้วจะเจอลักษณะอาการเหมือนอาการลองโควิดจะมี
ไม่เจอนะครับส่วนตัวเราไม่เจอ
ใช้เสียงไม่ อะไรอย่างเงี้ย
เสียงถามว่าเสียงหายไหมก็เราว่ามันอาจจะนิดนึงเพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าพอถ้าเกิดว่าเสียงมันไปอยู่ติดอยู่ที่คออาจจะมีนิดนึงเสียงหายแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ ขนาดนั้นนะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าแบบพอรักษาตัวกินวิตามินอะไรเงี้ยเดี๋ยวสักช่วงหนึ่งแล้วมันน่าจะหายไปเองสำหรับเรารู้สึกว่า 100% แล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาทำงานได้ปกติแล้วครับเรารู้สึกว่าแบบไม่ได้แบบรู้สึกเพลียหรือว่าอ่อนแรงอะไรขนาดนั้นก็รู้สึกว่าปกติแล้วแหละเพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่เป็นโควิดเราก็รู้สึกว่า มันก็ปกติอ่ะมันไม่ได้รู้สึกอะไรเยอะมากเท่าไหร่ก็ทำหลายอย่างมากเลยนะเพราะว่า จริงๆทำ Home Isolation ก็จะมีแบบถ้าช่วงว่างๆก็จะมีดูหนัง เพราะว่าเรา อ่านบทมีเตรียมบท ที่จะเวิร์กช็อปเพราะว่า ช่วงนี้ก็ต้องแบบอ่านบทประมาณ 2-3 เรื่องเราต้องทำการบ้านกับบทค่อนข้างเยอะแล้วมันไม่ได้อ่านทีเดียวนะครับเราอ่านทีเราอ่านแบบ 3-4 รอบอะไรเงี้ยดังนั้นมันก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้กับการเตรียมบทเตรียมอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังจากช่วงที่เราหายจากโควิดเราก็ต้องกลับมาทำงานเตรียมงานตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยครับตอนนี้ที่กำลังถ่ายทำแล้วก็ใกล้จะปิดกล้องนะครับก็มี609 Bedtime Story แล้วก็ที่จะเปิดกล้องเร็วๆนี้ก็จะมีเนี่ยแหละครับShadow ของวิวแล้วก็เรื่องของเชือกป่านครับผม อ๋อแล้วก็เรื่องของ Make a Wish ที่จะ fitting แล้วก็จะเปิดกล้องเร็วๆนี้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็แบ่งคิวตามเขาเรียกว่านั่นแหละครับเพราะว่า มันทั้ง7วันเราก็พยายามแบ่งให้มันไม่มีปัญหากันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า บางเรื่องอันไหนที่มันแบบว่า มันไม่ได้จะถ่ายติดกันแบบ 4-5 วันขนาดนั้นนะอะไรที่มันแบบว่างเราก็ให้อีกเรื่องหนึ่งไปอะไรเงี้ยไม่จริงๆรับคือเราคิดว่ามันเป็นผลงานที่มันเวลามันฉายมัน on แบบต่อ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 กันแต่ว่าช่วงที่ผ่านมามันติดโควิดมันก็เลยเลื่อน process การทำงานอะไรเงี้ยต่างๆแล้วมันมา เขาเรียกว่าชนกันพอดีในช่วงนี้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็โอเคครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็แบบถือว่าเราได้พักผ่อนละช่วงนี้เราก็จะได้กลับมาทำงานอย่างเต็มที่เราก็ happy อยู่แล้วครับที่ได้ทำงาน
กลัวสับสน
คิดว่าอาจจะมีนิดนึงแต่ว่าก็ต้องเตรียมตัวให้ดีต้องมีสติเลยครับผมเพราะว่าบทแต่ละเรื่องที่เราอ่านมันมีความแตกต่าง character ค่อนข้างชัดเจนแล้วเรารู้สึกว่า เราน่าจะต้องทำการบ้านกับบทค่อนข้างหนักแล้วก็ น่าจะต้องนี่แหละครับมาพยายามไม่ให้มันตีกันนะครับผมดีใจครับเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้รับบทกางเกงขาสั้นก็รับในเรื่องของShadow ก็เป็นเด็กม.5 นะครับผมก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าอย่างฟลุ๊คกับพี่สิงห์อะไรเงี้ย ก็หลายคนนะที่เรียนจบไปแล้วก็ยังกลับมาเล่นเป็นบทนักเรียนอยู่ก็ happy ฮะเป็นนักแสดงใหม่ที่ยังไม่เคยร่วมงานกันกับพวกพี่ยูโดพี่ไนกี้แล้วก็พี่พลแล้วก็นักแสดงอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับทุกคนเป็นพี่หมด <laughs> ทุกคนเป็นพี่หมดเลยขนาดพี่พลที่อายุแก่กว่าปีหนึ่งเขาก็บอกว่าเรียกพี่ดีกว่าครับเขาบอกไม่เป็นไรเรียกเป็นเพื่อนกันก็ได้เขาบอกไม่เป็นไรเรียกเป็นพี่แหละอะไรอย่างงี้ใช่ครับตอนนี้3 EP แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อ VIP ทาง AIS Play ก็ดูได้ถึง4แล้วนะฮะก็ feedback โอเคครับผมก็ตอนนี้เหมือนกับทุกคนก็ได้รู้เรื่องราวของ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของตัวละครมากขึ้นเห็นภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าใน EP ต่อๆไปมันก็จะมีอะไรที่แบบ มากขึ้นอ่ะทั้งปมก็จะเริ่มคลายออกมาแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจะซับซ้อนอะไรกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอยากให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆก็ดีใจครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับทีมงานแล้วก็นักแสดงกลุ่มเดิมที่เราเคยร่วมงานกันเมื่อ3ปีก่อนคือจริงๆมันเป็นเมื่อกี้เขาพูดว่า 3-4 ปีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันนานเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบ เราอยู่กับบทตัวนี้มานานเหมือนกันแล้วก็ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้มาเจอกับทุกคนเหมือนเดิมอีกอะไรเงี้ยได้มาเป็นน้องกระเป๋าเหลืองอีกครั้งก็โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับฝากเรื่องเชือกป่านก่อนนะครับที่ก็ มาบวงสรวงวันนี้นะครับก็อยากให้ฝากติดตามน้องพามอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากผลงานเรื่องอื่นๆด้วยก็ตอนนี้ก็จะมีเรื่อง Love at Night นะครับที่กำลัง on อยู่นะครับทาง AIS Play นะครับส่วนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Shadow Make a Wish แล้วก็คอนเสิร์ตต่างๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีครับแล้วก็ฝากร้านด้วยนะครับผม The Little White House Cafe ครับ
ก็เริ่มจากการที่ไปเราก็ไปแบบเหมือนจัดทริปไปทำบุญเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จับพลัดจับผลูไม่รู้ตัวเองก็ต้องไปรำด้วย แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือเหมือนแบบมีการเช็คคิวกันเกิดขึ้นว่าแบบวันที่ 7 เดือน 7 นี้จะมีงานบวงสรวงใหญ่ประจำปีของจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอเช็คแล้วก็แบบ เฮ้ยขนลุกอะไรเงี้ยเหมือนแบบคือทุกอย่างมันลงล็อกแล้วก็จังหวะมันได้หมดด้วยคิวด้วยอะไรก็คือแบบมันได้หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเอ้ยสรุปเป็นเรา ก็ดีใจค่ะ แล้วก็วันจริงก็คือฝนตกหนักมาก ฝนตกแบบ คือไม่เห็นข้างนอกคือมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วก็บอกอุ้ยมันแล้วเราจะได้รำไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเหมือนเริ่มพิธี ฝนก็เบาลงเบาลงจนรำเสร็จอะค่ะกลายเป็นรุ้งกินน้ำขึ้นแบบสวยมากแบบคือเส้นชัดทุกอย่างชัดไปหมดเลยอะ
แล้วตอนรำเป็นไงบ้างเรารู้สึกอะไรยังไง
รู้สึกว่าสง มากคือแปลกมากแทนที่แบบว่างานใหญ่ขนาดนี้แล้วรำอยู่หน้าสุดจะต้องตื่นเต้นอยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าแบบ รู้สึกว่ามันสงบมากเลยค่ะแล้วก็ตั้งแต่ครั้งแรกเราสัมผัสได้ถึงแบบจิตเราเวลาเราตั้งจิตอธิษฐานอะไรเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเรานิ่งแบบปกติจะแบบว่าวอกแวกแบบสมาธิหลุดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปที่รู้สึกเหมือนที่แบบด้วยบรรยากาศหรือแบบมันเย็นด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบไม่เลยค่ะไม่ได้บนไม่ได้ขออะไรท่านเลยคือขอก็คือขอทั่วไปขอเรื่องคุณแม่เรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แบบไม่ได้ขอแบบอะไรที่แบบว่าจะต้องบนขนาดนั้นด้วยช่วงนี้ก็คือเรามีเวลาไปเราก็เลยไปนี่เพิ่งกลับมาแบบ2 วันก่อนก็เพิ่งไปแล้วก็ได้ไปรำมาอีกเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราก็เหมือนรำถวายเองเหมือนแบบก็คือตั้งโต๊ะบวงสรวงแล้วก็รำถวายเองเปิดเพลงจากมือถืออะไรแบบเนี้ยถ้ารำที่งานของจังหวัดวันที่7 เดือน 7เขาจะส่งคลิปวิดีโอมาให้เราแกะท่าค่ะแต่ว่าท่าไม่ได้ยากขนาดนั้นใช่
และไอ้ล่าสุดที่ไป
ล่าสุดก็คือรำกับคุณแม่ต๊อกแตงหมอดูต๊อกแตงเอโฟ นางแบบเรียนรำอยู่แล้วแล้วนางก็แล้วเราก็รำตามนางคือเราอ่ะไม่ เรียกว่าเรารำถวายท่านเฉยๆโดยที่เราอ่ะไม่ได้หวังอะไร ก็คือเหมือนแบบทำบุญแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราเหมือนแบบความรู้สึกอยากจะถวายอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะแต่ก็เราก็ขอแหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้บนว่าแบบจะกลับมารำให้อะไรเงี้ยไม่ได้บอกก็คือมาลำมาแล้วก็รำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่รู้สึกแบบสบายใจจิตสงบแล้วถ้าแบบว่าใครจะชวนไปอะไรก็คือแบบเต็มใจไปมากคือแม่ตั้งแต่เขาแบบเขาจะเป็นสายรำสายมูอะไรอย่างงี้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ไปกับนางแล้วก็ รำหรอแล้วท่าก็ไม่ได้ซ้อมแบบรำไม่เป็นเลยอันนี้คือครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วแบบหลายๆคนก็บอกอุ้ยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เดี๋ยวรำตามแม่ละกันก็รำไม่เชิงว่าไม่เชื่อขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เราก็มีเคยไปไหว้แบบคำชะโนดพญานาคองค์อื่นๆอะไรเงี้ยค่ะแต่รู้สึกว่าที่เนี่ยทำให้ เราอะจิตเราอะสงบสุขค่ะ
อย่างดาราบางคนเขาก็ขอแบบงานใหญ่ๆ เออถ้าสำเร็จแล้วอาจจะกลับไปไหว้กลับไปรำอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราจะลองบ้างไหม
นี่คิดว่าเนี่ยจะต้องกลับไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะก็เลยแต่ว่าเวลาอธิษฐานก็คือเหมือนแบบขอให้ท่านเปิดทางขจัดอุปสรรคไม่ให้มีปัญหาอะไรการทำงานถ่ายละครก็แบบขอให้มันราบรื่นแล้วก็ขอให้ครอบครัวแบบอยู่เย็นเป็นสุขอะเดือนเนี้ยไปมา2 รอบรอบแรกก็คือแบบก่อนรำวันที่7แบบเดือนเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นตัว มูให้สุด
เต็มตัวมูเต็มตัวไม่หรอกคืออาจจะแบบคือเราไม่ได้มูเพื่อคาดหวังอะไรอ่ะเราแค่แบบสบายใจแล้วก็พาคุณแม่ไปแล้วคุณแม่ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้นเอง
เดี๋ยวพูดถึงคอนเทนต์ surfboard wakeboard ของเราหน่อยทุกเทศกาลจะต้องมีคลิปที่แบบ
คือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบว่าคนจะให้ความสนใจขนาดนี้คือได้เพิ่งจะเจอกีฬาที่ตัวเองชอบจริงๆแล้วก็เลยแบบว่ามันก็อินมากก็เลยแบบคอนเทนต์ก็มาเรื่อยๆแล้วแต่โอกาสแบบผักคูใบบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวฝากติดตามลอยกระทงต่อไปแต่ยังไม่ได้คิดนะคะ ยังคิดไม่ออกแต่ก็คงจะมีแหละค่ะ
มีคนบอกไหมคะว่าหาทำอย่าหาทำหรือ
มีแบบแฮชแท็กหาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือนักแข่งก็คือเป็นแข้งนักกีฬาไปแล้วฟาดบอร์ดบ้างอะไรบ้างแต่คือมันก็แบบ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งอะที่ชอบทำค่ะ
คือจริงๆบ้านนี้ก็สร้างมาเสร็จมาสักพักแล้วนะครับ5-6 ปีแล้วมันเป็นรายการเคหสถานบานปลายก็เลยมันพยายามหาจุดที่ มันบานปลายซึ่งจริงบ้านผมเอาตรงก็ไม่ได้บานปลายมากและไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากแล้วจริงๆบ้านที่อยู่บนแพเนี่ยเพราะว่า มันเหมือนสองหลังผมหลังหนึ่งพ่อแม่หลังหนึ่งแต่มี connect กันอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่า หรูหราอลังการอะไรครับมันแค่เอามันจะใหญ่เพราะว่ามันอยู่กันหลายคนอะไรอย่างนี้มากกว่า โอ้นานแล้วครับ5-6 ปีแล้วครับก็พยายามจริงๆมันก็ไม่ได้บานเยอะก็พยายามหาจุดที่มันมันบานอะไรบ้างอะไรเงี้ยใช่ดูคนอื่นเขาโอ้โหเป็นร้อยล้านจะบ้าเหรอของผมปกติเลย อันนั้นคือพลาดไง คือจริงๆเราไปถ่ายละครเนี่ยจะมีโอกาสไปบ้านสวยๆเยอะเพราะว่าเวลาไปเช่าที่ใช่ไหมแล้วไปเห็นบ้านนึงชอบมากเขามีบันไดวนสวยงามมากเลยแต่ของเขาเนี่ย ในภาพที่เราวาดไว้มันจะเล็กๆกว่านี้อะไรน่ารักแต่พี่สามนี้เขาคงหวังดีเลยครับจัดใหญ่หรูหราแล้วก็ <laughs> แพงอะไรเงี้ยครับก็รู้ราคาก็ถ้ารู้ถ้าถอยทันก็คงถอยมันไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็ เพราะจริงมันก็ไม่ได้เป็นแบบ part สำคัญของบ้านที่จะต้องมีอะไรเงี้ยครับแต่ว่า เหมือนอยากมีมาเก๋ๆแต่มันราคามันเกินเก๋ไปหน่อยเลยอย่างวิธีของผมประสบการณ์ผมนะครับเพราะว่าความต้องการถ้าเรามีเราใส่ไปตอนแรกเลยแต่ผมมีสระว่ายน้ำซึ่งทำทีหลังอันนี้เป็นบานปลายเพราะว่า สระมันอยู่ในบ้านใช่ไหมฮะการขุดเนี่ยเหมือนทุกอย่างมันเสร็จแล้วเราไม่สามารถเอารถแทรกเตอร์เข้าไปขุดหรืออะไรได้เพราะว่าบ้านมันจะพัง ก็ต้องใช้แรงงานคนขุดอะไรขุดซึ่งก็ช้าเสียเวลาแล้วก็แพงเพราะถ้าเกิดเราคิดแต่แรกว่าเราจะทำสระตรงนี้นะ อกก็วางแผนไปเลยใช่อย่ามาเรียกว่าอะไรความต้องการเราพยายามสรุปกับตัวเองให้ครบว่าต้องการอะไรบ้างจะมาเพิ่มทีหลังเพิ่มทีหลังนี่โดนแน่นอนคือจริงๆหลาน ที่อยู่บ้านข้างๆลูกพี่สาวเนี่ยเพิ่งเกิดมา เพราะตอนสร้างเขายังไม่เกิดเกิดในคนโตแล้วก็รู้สึกว่ามันมีมองเดินเดินมองบ้านเอ๊ะเมื่อกี้ตรงนี้มันว่างอยู่นี่หว่าแล้วเคยพาหลานไป หัวหินพวกพูลวิลล่าอะไรเงี้ยครับก็ดูเขาชอบดูเขาฟินกันมากเลย ก็คิดว่าเอ๊ะทำให้พวกนางเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยมาทำทีหลังไม่หรอกก็ตัวเองก็ชอบด้วยครับก็รู้สึกว่ามันก็บ้านก็สวยขึ้นอะไรเงี้ยครับผมว่าจากคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนทุกคนบานกว่านี้ผมถือว่าผมบานน้อยแล้วก็รู้สึกว่าอย่างผู้รับเหมาเนี่ยก็อย่างที่บอกรู้จักกันเรียกกันว่าพ่อเพื่อนกันว่าป้าอะไรอย่างนี้เลย ก็เลยรู้สึกว่า ก็จริงใจต่อกันเราก็จ่ายเงินไม่มีเลทเขาก็ทำให้งานเราไม่มีเลทก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาคือผมรู้สึกโชคดีที่แบบผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็ทำห้องลูกเผื่อไว้ อ้าวเราวางก็ต้องวางแต่แรกใช่ไหมมีห้องเล็กห้องน้อยอะไรเงี้ยครับก็มีไว้ แต่ตอนนี้กลายเป็นห้องเกมไปแล้วห้องเล่นเกมไปแล้วตั้งเกมไปแล้ว มันก็เดี๋ยวก็หามาจนเท่านี้แล้วครับเอาเป็นว่าถ้ามีเดี๋ยวก็เจอกันเองเนาะคือบางทีมันต้องไม่ใช่ว่าเราไปชอบเขาหรือเขามาชอบเราบางทีมันต้องเราชอบกันอะไรเงี้ยมันก็หาไม่ได้ง่ายใช่ไหมที่จะมาใจตรงกันอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ได้เจอแต่ว่ามันก็อยากมีไม่ได้ไม่อยากแต่ก็ไม่อยากจะแบบว่า แล้วก็ไม่อยากจะเฮ้ยแต่งไปก็ได้ว่าแก่แล้วแต่งก็ได้ว่าเดี๋ยวไม่มีใครดูแลตอนแก่ผมก็รู้สึกว่ามัน ไม่ใช่อ่ะควรจะแต่งเพราะอยากอยู่ด้วยกันแต่งเพราะชอบเขาเขาชอบเราสบายใจอย่างนี้มากกว่าก็อย่างที่บอกเราต้องใช่เขาแล้วเขาต้องใช่เราด้วยก็คือต้องใช้ทั้งสองฝ่ายถ้าเจอก็ work เลยเขา happy มากตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรมันก็พร้อมในเลเวลของเราคือก็ไม่ได้โอ้โหมาสีก็พร้อมอยู่ได้สบายๆบางทีผมอาจจะไม่ไปเข้าตาเขาก็ได้นะ ทีบอกแล้วมันต้องสองทางมันต้องทั้งคู่ต้องทั้งคู่
อันนี้เราเนี่ยตัดพ้อเหรอฮะ
ไม่ใช่ตัดพ้อโว้ยมันก็จริงๆมันมีนะผมไปชอบเขาเขาไม่ชอบก็มีบางทีเขามาชอบเราเราเฉยๆก็มีมันมีหมดมันเกิดขึ้นได้
คือเรียกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเลยค่ะ 100%แบบแต่งตัวแบบกางเกงขาสั้นเสื้อยืดไปเดินสวนแบบ
แต่ว่าณตอนนั้น costume ไม่พร้อม
ก็เรียกว่าธรรมชาติสุดๆค่ะธรรมชาติสุดๆคือเขาก็บอกหนูว่า เขารู้สึกว่าถ้าไม่ได้ขอปีนี้อีก2-3 ปีเราก็คงยังคบกันอยู่เขาก็เลยรู้สึกว่า เขา happy แล้วทุกอย่างลงตัวก็อยากแล้วก็เขาก็พร้อม
แสดงว่าเขาคือจะแต่งเร็วๆนี้เลยได้เลิกได้แต่งได้อะไรแล้ว
ยังเลยค่ะคือตอนนี้หนูก็อัดละครอยู่พี่โน้ตก็อัดงานคือมันกลายเป็นที่เราเพิ่งเริ่มทำก็คือเริ่มดูสถานที่ค่ะแต่ว่าวันอะไรต่างๆยังไม่ลงตัว
แล้วตัวแพทล่ะพร้อมไหมเพราะว่าจริงๆปีนี้มันก็เหมือนดูมีงานใหม่ๆเข้ามาเยอะ จังหวะนี้เลย
จังหวะถือว่าแบบทุกอย่างแบบค่อนข้างมาแบบเบียดเบียดกันเลยแต่ก็รู้สึกว่าจังหวะก็ถือว่าดีนะคะเหมือนงานก็เข้าความรักก็โอเคดี happy ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันค่ะแล้วก็หวังว่าเราจะจัดสรรเวลาทุกอย่างมันไม่กระทบกันได้ปีหน้าแน่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบสิ้นปีหรืออะไร
จริงๆต้องรอละครเรื่องใหม่ปิดกล้องก่อนไหมคะ
ต้องค่ะเกมรักทรยศคือกำลังจะเริ่มถ่ายน่าจะเดือนสิงหากันยากว่าจะถ่ายเสร็จก็อาจจะกลางปีหน้าพี่โน้ตแล้วก็ครอบครัวหนูก็ยังสนับสนุนให้เราทำงานหนูประทับใจโดยรวมเลยนะไม่ใช่แค่ตัวเขาครอบครัวเขาก็ต้อนรับเรารักเราเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งแล้วก็พี่เขาก็แบบเสมอต้นเสมอปลายมากตั้งแต่วันแรกเขา nice กับเรายังไงเขาก็ยังดูแลเราได้แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยจุกจิกอะค่ะเป็นคนแบบผู้ใหญ่แล้วแหละก็เลยทำให้หนูแบบ โตขึ้นไปในตัวจริงๆอะเขาไม่ได้เป็นเสืออย่างที่เห็นในข่าวนะรู้สึกว่าตัวจริงเขาแบบมีมุมน่ารักน่ารักเยอะแต่แค่อาจจะด้วยหลายๆอย่างที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นมุมต่างๆของเขาในสื่อ
ยืนยันว่าเป็นผู้ชายมุ้งมิ้งน่ารัก
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งจริงๆนางมี moment แบบแบ๊วๆของนางเยอะคุณแม่ก็ถามว่าช็อกไหมก็ช็อกไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้คือมีการ เราน่าจะมีการคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วหวังว่านะคะก็ไม่อยากปล่อยหลายๆปีเนาะก็ถ้าปีหน้าได้ก็ดี
คือก็อยากเป็นคุณแม่ยังสาวเนอะ
อยากค่ะหนูอยากมีลูกก่อน30
ตอนนี้เท่าไหร่
กำลังจะ25แล้ว
โอ้โห
มีเวลา
ถือว่าเป็นเบญจเพสที่ดี
หรือเปล่าก็สาธุขอให้
<laughs>
ฉันทำธุรกิจอยู่หลายอย่าง ซื้อขายอาวุธ สัมปทานคาสิโน
กูมีคนรักแล้ว และกูก็รักอิดมาก
คุณช่วยทำให้ผมลืมกอดของใครคนหนึ่งได้ไหม
ต่อให้ฉันรุนแรงกับนายแค่ไหน นายก็ทนได้ใช่ไหม
คุณคือใคร เป็นอะไรกับกมล
กูจะฆ่ามึงด้วยมือของกูเอง ไอ้กมล
สวัสดีครับ ยื่นพุษณุนะครับ รับบทเป็นกมลครับ
สวัสดีครับ ผมต้นสลันนะครับ รับบทเป็นคิมครับ
เรื่องนี้ก็สนุกแล้วก็แซ่บไม่แพ้กับในนิยายเลยครับผม <laughs> ในเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับผมเนี่ยจะเป็นมาเฟียคนหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็จะเป็นนักบัญชี ซึ่งมันไม่มีโอกาสที่จะมาโคจรกันได้เลย แต่ว่าบังเอิญไปเจอกันในสถานที่สถานที่หนึ่งแล้วเราก็ ตกหลุมรักกันแล้วก็เลยยาวมาเรื่อยๆเลยครับผมไอ้กุ๊กกิ๊กเนี่ยเยอะอยู่แล้วครับเพราะว่ามีประมาณ 3-4 คู่เนี่ยทุกคู่เนี่ยมีกุ๊กกิ๊กแทบหมดเลยครับไม่ได้กุ๊กกิ๊กเนี่ยมันเป็น NC ทั้งหมดเลย
<laughs>
<laughs> ยากไหมฮะ
ก็ นิดนึงเนาะหมายถึงแรกๆช่วงแรกๆก็จะมีความแบบยากนิดนึงแต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยเราก็จะเริ่มแบบว่าเข้าที่เข้าทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเริ่มแบบว่าง่ายขึ้นมาเยอะเลยครับ
กดดันมากครับกดดันตั้งแต่เลือกนักแสดงเลยครับเพราะว่าตอนนั้นก็มีกระแสมาเยอะพอสมควรแต่ว่าเราก็เอากระแสตรงนั้นมาผลักดันให้เราทำให้มันดีที่สุดนะฮะอาจจะไม่รู้ว่ามันจะสู้นิยายได้หรือเปล่าแต่สำหรับพวกผมเนี่ยก็ทำเต็มที่แล้วฮะเดี๋ยวรอดูตอน2 ทุ่มว่ามัน จะ feedback ยังไงดีกว่าครับผมเครียดไหม
จะออกมาเป็นยังไง เครียดครับผมในเรื่องที่แบบมีการคอมเมนต์มาตั้งแต่แรกเป็นเรื่องของการเรื่องนักแสดงนู่นนี่ต่างๆหรือว่าบท NC เราจะเล่นได้เท่านิยายไหมเนื้อเรื่องอาจจะไม่เหมือนในนิยายเพราะมีการเสริมบทแบบว่าให้ซีรีส์มันพิเศษขึ้นไง พออ่านคอมเมนต์ก็รู้สึกเครียดมากแต่ผมเชื่อว่าการแบบที่ผู้จัดหรือว่าทุกคนเนี่ยพยายามทำการเสริมบทบาทเพื่อให้ซีรีส์มันเข้มข้นขึ้นหรือว่าการที่เขาเลือกนักแสดงมาแล้วเนี่ยผมว่าเขาก็ดูมาอย่างเหมาะสมแล้วแล้วก็ซึ่งคิดว่าอยากให้แฟนๆนิยายเนี่ยลองเปิดใจดูแล้วก็ลองรับชมในซีรีส์ดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ครับมีทั้งหมด12ตอนครับทุกตอนเนี่ย มีเซอร์ไพรส์ทุกตอนเลยเรื่องนี้มันพลิกบทบาทแต่ละคนแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยก็เป็นเด็กใหม่ใช่ไหมทุกคนก็ train แล้วก็เวิร์กช็อปกันมาอย่างหนักแล้วนะครับรับรองว่าไอสิ่งที่ train ไปไอสิ่งที่เวิร์กช็อปไปเนี่ย มันจะออกมาอยู่ตรงหน้าจอนี้แน่นอนครับก็เอาจริงๆมันเราก็กังวลนะเพราะว่าเด็กใหม่เด็กแบบเด็กใหม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันได้ใช้แน่
<laughs> เราก็มีอะไรเราก็ต้องช่วยสอนเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่เด็กทุกคนก็หัวไวครับผมพัฒนาได้เร็วอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยมากแต่อะไรที่มันขาดไปนิดหน่อยแล้วเราก็ช่วยสอนน้องในกองมันก็ดีครับ
สำหรับซีรีส์เรื่องร้ายนางนางรักของมาเฟียนะครับจะ on air ทางช่อง GMM 25 นะครับทุกวันพุธนะครับเวลา 5 ทุ่มตรงครับผม
ถ้าใครดูไม่ทันนะครับก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ช่อง Y Entertainment ครับ
ไอ้เฮีย ผมมาทวงตังค์ที่เฮียติดไว้อะ คืนเงินมาไม่งั้นอะหนักนะอยากให้ใช้กำลังฮะ ผมล้อเล่นนะครับผมทำร้ายใครไม่เป็นหรอกทำไมต้องเป็นผมอะฮะ
ถ้าลือไม่ทำลือไม่ต้องกลับให้อ้วเห็นหน้า
พี่ผมจะไปเกาะอาทิตย์อะ
นายมาหาพี่อาทิตย์เหรอ
ไหนเฮ้ยทำอะไรคุณลูกหนี้ตกลงนายจะคืนฉันเมื่อไหร่ ไล่ยังไงฉันก็ไม่ไปเว้ย
ตกลง ฉันอยู่ที่นี่ต่อได้ใช่ปะ
ได้สิ นานเท่าที่นายอยากจะอยู่เลย
ครับผมก็วันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงนะครับผม Even Sun ซีรีส์ฉันนี่แหละนายอาทิตย์ครับผมใช่ก็ตรงนี้ก็จะมีพี่ก๊อฟเอ้ยไม่ใช่
Even Sun ซีรีส์ครับผม ใช่ครับ เยอะ
<laughs> พี่ออส เมื่อกี้คือมองหน้าพี่ก๊อฟก่อนแล้วก็มาหาพี่ออสอ๋อเลยพี่ออสที่เป็นผู้กำกับของเรานั่นเองครับผมใช่แล้วก็ข้างหลังนี้ก็คือเพื่อนๆนักแสดงของเรานะทุกคนนะครับผมใช่ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์
ใช่ครับผม ใช่ครับ
comedy ใช่ไหมครับพี่ออส
เป็น romantic comedy
romantic comedy ครับผมใช่
romantic comedy นิดนึง
คือดูแล้วแบบก็เขาเรียกว่าไม่เครียดไม่เครียดดูสนุกเบาสมองครับผมใช่แล้ว
ใช่ครับผมก็เป็นตอนสั้นๆ6ตอนเนาะใช่ครับผมก็ดูคลายเครียดกัน
ใช่ครับ
ความพิเศษคืออาจจะไม่ค่อยได้เห็นแนวนี้ครับคือถ้าเป็นซีรีส์แบบเนี้ยก็จะเป็นแบบ romantic comedy อย่างที่น้องบอกไปแล้วนะครับก็จะมีความสนุกสนานเฮฮามากขึ้นเป็นพิเศษกว่าที่เราเคยเห็นแล้วก็เรื่องนี้เราเน้นการถ่ายที่ต่างจังหวัดที่เป็นทะเลนะครับเราเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่เราจะถ่ายทอดความสวยงามของเกาะนั้นนะครับให้คนดูได้เห็นถึงว่า ประเทศเราเนี่ยมันมีอะไรดีๆเยอะเลยนะฮะแล้วก็บรรยากาศของความรักน่ารักน่ารักความสนุกสนานบวกกับบรรยากาศที่สวยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นครับทะเลที่ถ่ายเราถ่ายที่เกาะเกาะหนึ่งเกาะเดียวนะกับที่เกาะเต่าพูดได้เนาะ
ครับ ก่อนเดียว
พูดได้
แต่ว่าเราทำเป็นหลายมุมทั่วเกาะเลยครับทั้งเกาะทั้งบนหุบเขาบนยอดเขาที่สูงๆรวม
ใช่คือใช้พื้นที่คุ้มแล้ว
ถึงชายหาดครับผม นะ
character เหมือนจะเป็นแบบเจ้าของเกาะเนาะเป็นนายอาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่เป็นนายหัวเขาก็จะมี character แบบขรึมๆนิดนึงแต่เวลาอยู่กับเพื่อนก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยนะครับผมใช่ก็จะมีแบบมีเล่ห์เหลี่ยมสูงนิดนึงนายอาทิตย์
ครับ
ใช่ผมก็แตกต่างจาก character ที่เคยรับมาเยอะอยู่
ของผมเป็น character คือตัวละครซันนะเป็นตัวละครที่ขี้วายคือจะทำอะไรคือจะเป็นคนที่แบบ แข็งนอกนุ่มในเป็นคนที่ห้าวกับห้าวห้าวอ่ะภายนอกดูห้าวแต่ว่าข้างในคือแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะอ่อนแอแบบทำอะไรไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยใช่แล้วเป็น
อืม
character ขี้วายไว้ก่อนอะไรเงี้ย
แต่ที่จริงมีอีกหลายคนที่เป็น character contrast กับตัวจริงมากนะ
โอเคครับผมอีเวนซันนะครับผมอีเวนซันซีรีส์ก็ฉันนี่แหละนายที่สามารถดูได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI ที่เดียวเท่านั้นครับผมก็on เวลา2 ทุ่มครับผมเริ่มวันที่29มิถุนายนนี้ครับ
ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามนะครับผมรับรองคลายเครียดแน่นอนที่สำคัญเอ้ยเรา
ใครหรือเครียดกว่าเดิม
จริงเครียดกว่าเดิมมั้ยเนี่ย
<laughs> เครียดกว่าเดิมไหมพี่ออส
เรายังเหลือนักแสดงคนที่ยังไม่ได้มาที่จริงอีกหลายคนเลยมีหมอ
ไม่เครียดไม่เครียด
มีหลายคน
โก๊กมีหลงลีใช่ครับมีอีกหลาย
มีพี่พัก
ใช่พี่พักอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้มานะครับน่าติดธุระใช่
เยอะมากครับใช่
ครับ
ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม
ครับฝากไปด้วยนะครับซีรีส์เรื่องแรกของผมที่กับซีรีส์แบบซีรีส์
ครับ
เดี๋ยวบาย
วายแบบนี้นะครับ
อ่า
โอ้โห ข่าวของคนในวงการบันเทิงมาครบทุกประเด็นจริงๆ ทั้งเรื่องความรัก สายมูเตลู ธุรกิจก็มี จัดเต็มให้ขนาดนี้บอกเลยว่าถ้าไม่ดูรายการของเราถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง LIVE แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากการขอย้ำช่องทางการรับชมของรายการเราอีกสักครั้งนะคะ 11 นาฬิกาเป็นต้นไป สดๆ ทาง Facebook daradaily.com YouTube daradaily official และ True ID ช่อง ID Station วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง กับงานตลาดนัดดาราเดลี่ แบรนด์เนมมือสองช็อปของดาราซีซั่น3 22-24 กรกฎาคมนี้ พบร้านค้าแบรนด์เนม ร้านค้าศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ พิเศษสุด 10 ท่านแรกต่อวัน รับสิทธิ์ตรวจสอบกระเป๋าแบรนด์เนมฟรี โดยสถาบัน TCF พร้อมชมโชว์จากเหล่าศิลปินมากมาย แล้วพบกันศูนย์การค้า MBK Center ชั้น G